สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PN. S จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราว สุดยอดตำนานนักเตะกองหลังที่ดีที่สุดคนหนึ่งในช่วงยุคของเขา และเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของสโมสรอินเตอร์มิลาน ซึ่งสุดยอดตำนานนักเตะคนนั้นคือจูเซปเป้ แบโกมี จูเซปเป้ แบโกมีเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ หกสิบสอง ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม จากนั้นนะครับ จูเซปเป้ แบโกมีมีสัดส่วนส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดที่ประเทศอิตาลี จากนั้นนะครับ เรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของจูเซปเป้ แบโกมีกันดีกว่านะครับ จูเซปเป้ แบโกมีเขาจะเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาและกองหลังตัวกลางเป็นหลัก ซึ่งเขาเป็นกองหลังที่มีความสามารถสมบูรณ์แบบในการเป็นกองหลัง และเป็นนักเตะที่มีความสามารถโดดเด่นในการเล่นได้ทั้งเกมรับและเกมรุก โดยจูเซปเป้ แบโกมีเป็นนักเตะที่มีความสามารถในด้านความแข็งแกร่ง มีความเร็ว และมีความสม่ำเสมอในฟอร์มการเล่น ซึ่งเขายังเป็นนักเตะที่มีความสามารถในการอ่านเกม คาดการเกมรุกของคู่แข่งฝ่ายตรงข้าม และยังสกัดบอลจากคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามได้เป็นอย่างดี และจูเซปเป้ แบโกมียังเป็นนักเตะที่มีความสามารถในด้านทางเทคนิค มีความสามารถในการเล่นบอล และยังเป็นนักเตะที่มีความสามารถในการประกบตัวแบบหนึ่งต่อหนึ่ง และมีปฏิกิริยา การตอบสนองการปิดพื้นที่ และการเข้าปะทะที่แม่นยำสูง รวมถึงการเล่นบอลลูกกลางอากาศ และการหม่งบอลที่แม่นยำ ซึ่งนอกจากนี้เขายังเป็นนักเตะที่มีการยืนตำแหน่งในพื้นที่เกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกัน และนอกจากความสามารถทางร่างกาย และการป้องกันเกมรับแล้วนะครับ ในด้านการขึ้นเกมรุก เขามีวิชั่นการส่งบอลและเปิดบอลได้ดี รวมถึงการยิงไกลที่รุนแรงและทรงพลัง และเขาสามารถเปลี่ยนจากการเล่นเกมรับสวนเป็นจังหวะการขึ้นเกมรุกได้ทันที ซึ่งจูเซปเป้ แบโกมียังเป็นนักเตะที่มีความเป็นผู้นำในทีมสูง และยังมีความชื่นชอบสั่งการหรือจัดตำแหน่งแดนรับของทีม และเขายังเป็นนักเตะที่มีความสงบเยือกเย็น และเป็นนักเตะที่มีความมั่นใจในการเล่นป้องกันเกมรับของเขา ซึ่งด้วยความสามารถที่ผมพูดมานี้ทั้งหมดนะครับ เขาจะเป็นนักเตะกองหลังที่มีความสามารถทุกอย่างอย่างที่กองหลังควรมี และเขายังเป็นกองหลังที่มีความสม่ำเสมอในฟอร์มการเล่นอีกด้วย ต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของจูเซปเป้ แบโกมีต่อนะครับ จูเซปเป้ แบโกมีเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ร้อยเจ็ดสิบเก้า ในช่วงอายุวัย สิบหก ปี โดยจูเซปเป้ แบโกมีเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรอินเตอร์มิลาน สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอิตาลี ซึ่งเขาได้เริ่มต้นเป็นผู้เล่นในชุดเยาวชนที่ได้ขึ้นสู่สโมสรชุดใหญ่ในช่วงนั้น โดยจูเซปเป้ แบโกมีนะครับ เขาได้ก้าวเข้ามาอยู่ร่วมในผู้เล่นชุดใหญ่ชุดแรกในฐานะผู้เล่นดาวรุ่งตัวสำรองก่อนฤดูกาลนั้น ซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในฐานะผู้เล่นดาวรุ่งเยาวชนคนสำคัญ และหลังจากนั้นในช่วงฤดูกาลถัดมา เขาก็ได้ถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในฐานะผู้เล่นชุดหลักของสโมสรในเวลาต่อมา โดยในช่วงแรกของจูเซปเป้ แบโกมีกับสโมสรอินเตอร์มิลานชุดใหญ่นะครับเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและยอดเยี่ยม จนสามารถยึดพื้นที่ผู้เล่นตัวจริงชุดหลักของสโมสรได้ในช่วงนั้น และหลังจากนั้นเขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนาน และพาสโมสรครอบครองแชมป์ได้หลากหลายรายการในเวลาต่อมา โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่จูเซปเป้ แบโกมีลงรับใช้อินเตอร์มิลานนะครับจูเซปเป้ แบโกมีเขาพาสโมสรอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์กัลโช่ เซเรีย อา แชมป์ลีกสูงสุดในประเทศอิตาลีได้หนึ่งฤดูกาล และยูฟ่ายูโรปาลีกแชมป์ลีกสูงสุดอันดับที่สองของทวีปยุโรปได้อีกสามรายการ ซึ่งเขายังพาสโมสรคว้าซูเปอร์โคปาอิตาเลีย และโคปาอิตาเลีย แชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศอิตาลีได้อีกอย่างละหนึ่งรายการ โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรอินเตอร์มิลานได้ถึง ยี่สิบเอ็ด ฤดูกาล และลงรับใช้สโมสรได้ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ นัดรวมทุกรายการ ซึ่งหลังจากที่เขาได้ลงรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนาน และพาสโมสรคว้าแชมป์มายังหลากหลายรายการแล้วนะครับ ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จูเซปเป้ แบโกมีเขาก็ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลงหลังสิ้นสุดฤดูกาล ต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของจูเซปเป้ แบโกมีต่อนะครับ จูเซปเป้ แบโกมีในนามทีมชาติ เขาลงรับใช้ทีมชาติอิตาลี โดยเขาเปิดตัวในทีมชาติอิตาลีในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ในช่วงอายุวัย สิบเก้า ปี ซึ่งจูเซปเป้ แบโกมีในนามทีมชาตินะครับ เขาเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงและได้รับการคาดหวังจากแฟนบอลในประเทศอิตาลี ตั้งแต่เป็นทีมชุดเยาวชนของทีมชาติแล้วนะครับซึ่งในทีมชุดเยาวชน จูเซปเป้ แบโกมีเขาเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นคนหนึ่งในช่วงยุคนั้น โดยหลังจากที่จูเซปเป้ แบโกมีขึ้นมาสู่ผู้เล่นชุดหลักของทีมชาติอิตาลีนะครับ เขาก็ได้รับการคาดหวังและความหวังจากแฟนบอลในประเทศตั้งแต่ย้ายขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในช่วงนั้นเลย โดยจูเซปเป้ แบโกมีในนามทีมชาติชุดใหญ่นะครับ เขาเป็นเหมือนผู้นำเกมรับของทีมชาติอิตาลีในช่วงยุคนั้น ซึ่งเขา สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นกับทีมชาติ และได้สร้างผลงานส่วนตัว และสร้างชื่อเสียงของเขากับทีมชาติได้อย่างมากมาย โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่จูเซปเป้ แบโกมีลงรับใช้ทีมชาติอิตาลีนะครับ นั่นคือการพาทีมชาติอิตาลีคว้าแชมป์รายการฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ได้หนึ่งรายการ โดยเขาได้ลงเล่นถึง แปดสิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการของทีมชาติ และได้ลงรับใช้ในนามทีมชาติอิตาลีได้ถึง สิบเอ็ด ฤดูกาล ซึ่งเจ้าตัวได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งตามจริงแล้วนะครับ จูเซปเป้ แบโกมี เขาไม่ได้ถูกเรียกตัวติดทีมชาติ หรือเหมือนเลิกเล่นทีมชาติไปตั้งแต่ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แต่ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เขาก็ได้ถูกเรียกตัวติดทีมชาติในช่วงอายุวัย สามสิบสี่ ปี ซึ่งในช่วงนั้นนะครับ กองหลังทีมชาติอิตาลีหลายคนได้มีอาการบาดเจ็บทั้งในสโมสรและทีมชาติ เขาจึงได้ถูกเรียกตัวติดทีมชาติ และหลังจากจบทีมชาติทัวร์นาเมนต์นั้นนะครับ เขาก็ได้ยุติบทบาทการลงรับใช้ทีมชาติอีกครั้งในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของจูเซปเป้ แบโกมี สุดยอดตำนานนักเตะกองหลังที่ดีที่สุดคนหนึ่งในช่วงยุคของเขา และเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของสโมสรอินเตอร์มิลาน ซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด ซับสไครบ์ และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ